สวัสดีค่ะ Search ชวน Talk Special วันนี้นะคะ อยู่กันกับฝ้ายธนวรรณค่ะ วันนี้ฝ้ายพาออกมานอกสถานที่นั่นเอง เพราะว่าจะมาบุกเบื้องหลังการถ่ายทำปฏิทินจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยมีชื่อชุดที่มีชื่อว่า SUPERNOVA Chinese Calendar สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ กับธีมที่มีชื่อว่า New Chinese Fashion Modern Use ค่ะ ซึ่งเป็นการรวมตัวนะคะของน้องๆหนุ่มหล่อนะคะ บอกเลยว่าฮอตทุกคนถึง สิบสอง คนด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องพลนวัตไอซ์พานุวัฒน์ อินสาริน ออกัสวชิรวิทย์ จ๊อบทัชพล กระทิงขุนนรงค์ มีนพีรวิทย์ ไบรท์รพีพงศ์ ตีธนพล ริววชิรวิทย์ กองทัพพีค และสมิธภาสวิทย์นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าครั้งนี้นะคะ ก็ได้ฝีมือการถ่ายทำภาพนะคะ จากพี่วินบัดดี้ และสไตลิสต์นะคะ อย่างคุณชนะชัย จริยธนา เจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า ยี่สิบเจ็ด Friday ค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วฝ้ายเชื่อว่าทุกคนอยากเห็นกันแล้ว ฉะนั้นอย่ารอช้าตามฝ้ายไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้จะพาทุกคนมาร่วมพูดคุยกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังความหล่อของหนุ่มๆ SUPERNOVA ทั้ง สิบสอง คนกันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยนะ กับคุณสิทธิ์ชนะชัยค่ะ จากแบรนด์เสื้อผ้า ยี่สิบเจ็ด Friday ค่ะ ที่ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า เขาได้จัดทำแล้วก็เลือกสรรเสื้อผ้าแฟชั่นแนวจีนในลุคทันสมัยให้กับทั้ง สิบสอง หนุ่ม โดยเฉพาะกันเลยล่ะค่ะ เรียกว่าเข้ากับธีมปฏิทินจีนปีนี้มากๆเลยนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่สิทธิ์ค่ะ เจ้าของแบรนด์ ยี่สิบเจ็ด Friday นั่นเองที่ได้ออกแบบดีไซน์ชุดแต่งกายหล่อๆ ในวันนี้ต้องขอต้อนรับพี่สิทธิ์สวัสดีค่ะ ถามพี่สิทธิ์เลยว่าจุดเริ่มต้นหรือว่าแรงบันดาลใจที่ create ชุดวันนี้ให้กับหนุ่มๆ มาจากไหนอะคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยคอนเซปต์แรกๆที่คิดกันตอนนี้มันมาจากสถานที่เนี่ยเป็นจีนก่อน เราได้เริ่มต้นจากการ merge กันระหว่างไทยกับจีน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคิดเลยคิดถึงสีแดง สีมงคล แล้วเอามาให้เด็กยุคใหม่ใส่ เพราะฉะนั้นในการ merge กับสิ่งเหล่านี้ก็คือเอาความทันสมัยกับความเป็นมงคลของคนจีนเนี่ยมาผสมกัน
พี่สิทธิ์ต้องมีการทำการบ้านแบบดูแบบเขาเรียกว่าอะไรหุ่นของน้องๆแต่ละคนเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ต้องดูด้วยแหละครับ เพราะแต่ละคนก็จะมีสรีระและ silhouette ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นว่าอย่างของน้องกระทิงเนี่ยเราก็จะให้รู้สึกว่ามีความเท่ๆ คมๆ ตัวสูงใหญ่ เพราะฉะนั้นความเป็นผู้ชายความเป็นดำๆหน่อยเนี่ยก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่น้องบางคนเนี่ยก็จะมีความน่ารักสดใส เราทั้งหมดเนี่ยก็จะมา merge กันในเรื่องของโครงสีและ silhouette ด้วย
การที่แบบสร้างเสื้อผ้าขึ้นมาพี่ใช้เวลานานแค่ไหนกับการเตรียม
จริงๆจะบอกว่ามันไม่ยากมากการเดินทางหรือการทำงานของทำเสื้อเนี่ยมันก็เลยไม่นานมากเพราะเริ่มต้นจากจริงๆแล้วคือน้องหล่อ <laughs> ง่ายสุดคือ
ค่ะ <laughs> จบเลยนะอันนี้คือแบบสั้น
process ง่ายๆคือน้องหน้าตาดีดูดี
ๆเออ
perform ดีแล้วก็สรีระ body ดี
ค่ะ
นั้นเวลาจะใส่อะไรมันง่ายมาก
แล้วก็พอมาถึงวันนี้เป็นวันที่เรากำลังถ่ายทำปฏิทินจีนกัน ได้เห็นน้องๆใส่ของจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง เราภูมิใจไหมพี่สิทธิ์
โอ้ย พี่บอกเลยพอพี่ได้เห็นน้องๆใส่แล้วเนี่ยมันส่วนหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยหล่อจริงว่ะในจากการจินตนาการที่เราแค่สเก็ตการแค่ match เสื้อเนี่ยเราก็รู้สึกว่าจะใส่ได้ไหมแต่พอมะวันนี้วันจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยหล่อได้ที่หล่อครบกระบวนความมากครบหล่อสบายใจเลย
และนอกจากนั้นค่ะในปีนี้นะยังได้รับเกียรติจากช่างภาพแนวหน้าของเมืองไทย ที่ฝากผลงานการถ่ายภาพไว้มากมายเลยค่ะ นั่นก็คือคุณวินบัดดี้นั่นเอง เรียกว่านอกจากคุณวินจะร่วมเก็บภาพแล้วก็ถ่ายทอดความหล่อความเท่ของหนุ่มๆออกมาได้อย่างน่าประทับใจมากๆแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุณวินเนี่ยยังทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ ในการทำงานครั้งนี้บอกเลยว่ายาวนานตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงมืดกันเลยล่ะค่ะ
ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนที่เขาบอกว่าจะมาร่วมงานกับน้อง SUPERNOVA สิบสอง คนแล้วนะครับ แต่ก็ที่ตื่นเต้นมากกว่านั้น เพราะว่าเวลาการทำงานวันนี้มันค่อนข้างน้อยครับ ตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยจัดไฟ ห้า นาทีอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ถ่าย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 ทั้งวันอะไรเงี้ยครับ ก็จะดูฉุกละหุกนิดนึง ดูตื่นเต้นนิดนึงครับ ใช่ก่อนที่เราจะมาถ่ายจริงวันนี้ครับ เรามีการ block shot ก่อน กลัวว่าวันนี้รู้ว่าเวลาน้อยครับ แล้วก็เราไม่น่าจะพลาดได้เลย น้องๆแต่ละคนคิวน้อยมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าพลาดแล้วจะแย่ก็เลยมีการ block shot ไว้ก่อนเพื่อให้วันนี้ทำงานได้เร็วที่สุดครับ ตอนแรกโจทย์มันมาเป็นธีมจีนเนาะอะไรเงี้ยเราก็พยายามหาโลที่จีนอะไรอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พยายามทำให้มันเป็นจีนที่ดู ทันสมัยดูแบบว่าดูเป็นเท่ๆ ไม่ใช่แบบว่าจีนย้อนยุคเหมือนที่เราเคยถ่ายเป็นแบบว่าเป็นงิ้วเลยหนึ่งทีสมัยนู้นอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้เป็นสไตล์ SUPERNOVA เท่ๆ จีนๆ ดูทันสมัยอะไรประมาณนี้นะครับ ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยครับ ระหว่างทางผมวินบัดดี้ครับกับเอ่อ Search หรือว่าช่องสามนี่ครับ ร่วมๆกับน้อง SUPERNOVA สิบสอง คนเลยครับ หวังว่าทุกคนจะชอบอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ สีใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ แบบนี้ครับ ฝากด้วยครับ ขอบคุณครับ
และสำหรับผู้ที่ต้องการรับปฏิทินจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุด SUPERNOVA Calendar สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะคะ สามารถร่วมบริจาคโลหิตณศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย ถนนอังรีดูนัง ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ และรับปฏิทินจีนชุดนี้เป็นที่ระลึกแทนคำขอบคุณได้เลยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะคุณผู้ชมยังสามารถติดตามวิธีการรับปฏิทินจีน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุด SUPERNOVA Chinese Calendar สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ได้ฟรีเลยนะ ผ่านทางรายการต่างๆของทางช่อง สาม ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุครอบครัวข่าว สทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ และช่องทางออนไลน์ Facebook ของ Search Entertainment และ Facebook ของ เอฟ สาม Fan Club พร้อมกับกิจกรรมต่างๆมากมายที่แจกเพื่อการกุศลในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ
วันนี้ฝ้ายพาคุณผู้ชมมาบุกเบื้องหลัง การถ่ายทำปฏิทินจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะมีชื่อชุดว่า SUPERNOVA Chinese Calendar สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ กับธีม New Chinese Fashion Modern Use นั่นเองจะมีความโมเดิร์น จะมีความสวยแค่ไหนวันนี้คุณผู้ชมจะได้ชมแบบ Exclusive กันเลยทีเดียวค่ะ รวมไปถึงนะคะ การถ่ายภาพสวยๆในครั้งนี้นะคะ ก็เป็นผลงานฝีมือของพี่วินบัดดี้นั่นเองแหมพูดอย่างเดียวคงจะไม่เห็นภาพฝ้ายว่าเราไปดูกันเลยค่ะ
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วล่ะค่ะสำหรับปฏิทินจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม โดยครอบครัวละคร กลุ่มบริษัทเซิร์ชเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ร่วมกับกลุ่มบริษัท ซี เอ เอส บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ร่วมกันจัดทำและก็ส่งมอบความสุขให้กับทุกคนในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ ซึ่งปีนี้นะคะถือว่าเป็นปีที่ เก้า แล้วนะ และปีนี้มาในชุด SUPERNOVA Chinese Calendar สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ และในปีนี้นะคะเป็นปีแรกเลยค่ะที่จัดพิมพ์เป็นแบบปฏิทินตั้งโต๊ะ ซึ่งทางครอบครัวละครได้ดึงเอา สิบสอง นักแสดงหนุ่มสุดหล่อดาวรุ่งพุ่งแรงของทางช่อง สาม อย่างพลนวัฒน์ ไอซ์พานุวัฒน์ อินสาริน ออกัสวชิรวิทย์ จ๊อบทัชพล กระทิงขุนนรงค์ มีนระพีวิทย์ ไบรพีพงศ์ ตีธนพล ริววชิรวิทย์ กองทัพพีก และสมิธภาสวิทย์ มาร่วมถ่ายแบบทั้ง สิบสอง เดือน สิบสอง หน้าปฏิทินกันเลยล่ะค่ะ และอวยพรเทศกาลตรุษจีนด้วยคำมงคลเป็นภาษาจีนกันด้วยล่ะค่ะ วันนี้ขอเก็บตกภาพบรรยากาศเบื้องหลังของการถ่ายทำปฏิทินจีน SUPERNOVA Chinese Calendar สองพันยี่สิบเอ็ด ในวันนั้นมาฝากทุกคนกันด้วยล่ะค่ะ
ครับวันนี้ก็เป็นเป็นครั้งแรกของผมละกันที่ได้ถ่ายปฏิทินจีนนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็แบบว่าอยากจะมอบความสุขให้กับทุกๆคน ก็นี่เป็นการรวมตัวกันอีกครั้งหลังจากที่จบ SUPERNOVA ไป
ไม่ไม่น่าจีนนะผมอะ <laughs> ออกคล้ำๆหน่อย
จีนมากเหมือนกันครับ ก็มีมีมีคำศัพท์สำหรับภาษาจีนในแต่ละคนด้วย
ก็เป็นแนวจีนๆครับเมื่อกี้ถ่ายเล่นกับประตู ประตูจีนๆประตูจีนๆเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในปฏิทิน
อ่า มาผสมผสานกันหมด
ผสมผสมผสมกันไป
คือด้วยแบบว่าเราอาจจะมีหน้าบางคนอาจจะเป็นแนวแบบแนวลูกครึ่งหรืออะไรเงี้ยแต่คือเรามีแบบแต่งตัวให้ดูเป็นจีนมันก็ออกมาดูจีนแบบยุคใหม่อะไรแบบนี้
หน้าหนาวจีนหน้าหนาว
อ่า
ขอให้ทุกคนได้ปฏิทินนี้ไปแล้วก็ขอให้เจอแต่ความสำเร็จในปี
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ
อ่าของผมก็จะเป็นอวยพรให้แบบให้ทุกคนแบบขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนอะไรเงี้ยขอให้ทุกคนโชคดีอะไรแบบนี้ครับผม
ครับ ของผมก็จะเป็นขอให้ทุกคนเป็นมหาเศรษฐีครับ
ก็น่าจะเป็นครั้งแรกของเราสามคนเลยใช่ไหมครับก็
ใช่ครับกับปฏิทินทางช่อง
ก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ที่ได้แบบมาถ่ายปฏิทินครั้งนี้ แล้วก็
ครับ
รู้สึกดีใจครับที่แบบครั้งหนึ่งได้แบบร่วมงานแล้วก็ถ่ายปฏิทินด้วย แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยแฟนๆทุกคนเนี่ยจะแบบว่าดีใจที่จะเห็นพวกเราเนี่ยอยู่ในหน้าหน้าปฏิทินของช่องสามนะครับ
ครับ คือเราก็อยากทำให้ดีที่สุดอะครับเพราะว่าเขาก็จะเปิดหน้าเราทิ้งไว้อย่างน้อยๆก็ต้องหนึ่งเดือนนะ
อ่าใช่ใช่
<laughs> พวกเราก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยข้อดีของปฏิทินชิ้นนี้เนี่ยก็จะมีเป็น คิว อาร์ code
ครับ
ให้สแกนแล้วก็จะได้ได้รับฟังเสียงของพวกเรากับคำพูดอวยพรอ่ามีอยู่ๆจะมีคลิปของพวกเราโผล่ขึ้นมานะฮะแล้วก็จะเป็นคำอวยพร
เจ้าพ่อนิดนึงนะ เราจะยืนพัด
แต่เท่ดูลำพัดอะ
ประมาณนี้ฉางโจว
ฉางโจว
แปลว่าวาสนาแล้วก็โชคลาภแล้วก็อายุยืนยาวครับ
เป็นไงบ้างพี่จ๊อบวันนี้ถ่ายปฏิทินวันครั้งครั้งแรกใช่ไหม
โยนเลยเหรอ ใช่ครับครั้งแรกตื่นเต้นตื่นเต้นจริงแบบผมเป็นคนไม่ค่อยแบบเก่งภาพนิ่งไงแบบไม่มีความมั่นใจเราก็แบบไปแบบงึดจึ๊กคิดท่าสดเลยอะไรอย่างงี้
เชื่อไม่เชื่อ ของผมเป็นหน้ากากครับหน้ากากเหมือนถ้าถ้าที่เข้าใจคือจีนเขาจะมีแบบวัฒนธรรมแบบเปลี่ยนหน้ากากอะไรอย่างเงี้ย
สนุกครับก็อย่างแรกก็ดีใจครับได้มาเจอเพื่อนๆแบบได้ทำงานกับรุ่นเดียวกัน เราก็รู้สึกว่า มันผ่อนคลายแล้วก็ไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่คอนเสิร์ตนะครับ เราก็ไม่เคยถ่ายมาก่อนในแบบจีนๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่ามันเอ่อ สร้างสรรค์เนาะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ประสบการณ์ใหม่สำหรับพวกผมด้วยครับเป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายปฏิทินนี้ครับ
ก็ก็ดีดีใจครับที่ได้ลงปฏิทินจีนของช่องสามปีนี้นะครับ แล้วก็เป็นเห็นว่าเป็นแบบใหม่ด้วยมี คิว อาร์ code อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมีคำศัพท์ภาษาจีนของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออดีทันทันสมัยมากขึ้นเป็นปฏิทินที่เออวัยรุ่นนะ
ของนี้ก็สวยครับเป็นธีมแบบมีความสุขแล้วก็จะส่งความสุขจากรูปเนี่ยให้คนทางบ้านทุกคนได้รู้สึกเหมือนเราเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็อยากจะฝากปฏิทินนี้ด้วยนะครับ ก็พวกเราทั้ง สิบสอง คนรู้สึกเต็มที่กับผลงานนี้มาก เต็มที่กับปฏิทินนี้มาก ก็ในปฏิทินนะครับ ปฏิทินของเราก็จะมี คิว อาร์ code ให้แฟนๆ ของพวกเราทุกคนได้สแกนกัน แล้วเราก็จะพิดว่ามันเป็นแนวรูปแบบ New Normal แล้วก็เป็นรูปแบบใหม่ คืออย่าลืมนะครับ คิว อาร์ code บนปฏิทินช่องสาม
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเบื้องหลังนะคะในการถ่ายทำปฏิทินจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับชุดที่มีชื่อว่า SUPERNOVA Chinese Calendar สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครอยากเป็นเจ้าของปฏิทินชุดนี้นะคะ เราไม่มีการจัดจำหน่ายหรือว่าไม่มีการขายแต่อย่างใด แต่ว่าเราจะแจกให้เป็นของขวัญให้กับแฟนๆช่อง สาม นั่นเอง ซึ่งถ้าใครอยากได้นะคะ ก็ต้องเข้ามาร่วมสนุกแล้วก็ติดตามได้ผ่านทางรายการของช่อง สาม และรายการต่างๆในเครือของ Search ค่ะ รวมไปถึงช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้ค่ะ และในสุดท้ายนี้นะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนฝ้ายก็ขออวยพรให้ทุกคนซินเจียยุอีซินนิวหัวชัยแล้วก็เตรียมฟินกับความหล่อของน้องหนุ่มได้ทั้ง สิบสอง คนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ